เจนนี่โผล่คอมเมนต์โพสต์ยิว อ่ะหรือนี่คือฤกษ์แต่งงาน เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจปุ๊บปั๊บสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักร้องสาวเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น กับแฟนหนุ่มยิว ฉัตรมงคล ออกมาประกาศข่าวดีว่าสาวเจนนี่นั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนที่ในเวลาช่วงค่ำได้มีข่าวดีอีกว่าหนุ่มยิวนั้นได้จัดทริปพาเจนนี่และครอบครัวไปฉลองต้อนรับลูกคนแรก แต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือหนุ่มยิวนั้นเซอร์ไพรส์ขอเจนนี่แต่งงานบนเรือยอชต์อีกด้วยล่ะค่ะ ท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม และล่าสุดในวันนี้ยิว ฉัตรมงคลก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆ เป็นวันเดือนปีพร้อมแท็กหาแม่ของลูกสั้นๆ ว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอีโมจิรูปเจ้าบ่าวและเจ้าสาว หลายคนคาดว่าอาจจะเป็นฤกษ์แต่งงานของทั้งคู่ ซึ่งสาวเจนนี่นั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าตื่นเต้นมากค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ